ทางซ้ายมีบีจีทางขวา mkk
ทางขวา
ขวานู่นบนซ้าย mkk
มันซ้อนสองมันซ้อนเราอยู่แล้วไม่ต้องเข้าใครของน่ะ รับคนเข้าครอบครัว
ไอ้รับไปสับก่อนเลยมึงอ่ะไปละ เดียวน่ะเอาดิยิงให้มันดิ ข้างหลังนี้ก็ได้เนี่ย
กูลืมควัก
ให้พี่ละกดให้ครับพี่กดให้ครับพี่
ผมผมกดให้พี่นะ
เอาครับพี่
ขอตายเร็ว
นะครับพี่
ละท้าสุดสวยเพื่อนสวย
สาว
เฮ้ยเพื่อนกูเปลี่ยนอาวุธละ
ยิงไม่ตก
เฮ้ยละมันเสียความมั่นใจมึงอ่ะมาเชียร์แหละ
ครับพี่ยิงไม่โดน
มันซ้ำไม่ตายอ่ะเพื่อนมันโดนละ
คิงคิงพอคิงคิง
แล้วจบไปมันไปร้านทันนะ
ดีๆคิงคิง
เอาไม้เหรอ สนับกูมาแล้วเพื่อน
มึงยืนทำไมได้ปะ
เฮ้ยเนิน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 
เนินเนิน สวยไป
เออมันใส่กันละ
โอเค
หืม
มาเชกูไม่มีความมั่นใจเลยวันเนี้ย
ฮัลโหลครับพี่พูด
ไม่เป็นไรเพื่อน
ขอโทษ
กูขอจับไปที่ไม้
แต่ของโปรดจัดเลยช้อนช้อนเนี่ย
รออะไรอ่ะ
โอ้โหไม่มีใครถือปืนเลยโอ้โห
จังหวะเนี้ยถือปืนอ่ะ
โอ้โห
แล้วเอาปืนมาน่ะเอาปืนมาน่ะจะเห็นปืนไกลๆปะ สวย
ล้ม
กูซ้ำนะกูซ้ำนะ กูลืมมาเชยดีกว่า โอ้ดูดิไอ้เหี้ยไม่ไม่มีกำลังใจเลยกู ไม่ทำละ กำลังใจการเล่นมาเชกูหายหมด
ยังไงเหลือคนนึงเหลือคนนึงอ้าวไม่ไม่ใช่
กูซ้ำไม่ไม่ตายเลยว่ะเพื่อน
ไม่ออกคุยซวยแล้วมึง
อะไรนะ
ร้านทันนะร้านแรกอ่ะหนึ่งนาทีครึ่งด้วย
เขาเหรอ
อันไหนอ่ะ
ไม่
เขียวพี่แดง
มาเขียว
แดงเขียวแดงเขียว
ยอมเปิดแล้วหน่อยดิเพื่อนคุยก่อน
ขับรถไป บนแรงเขียวดิ
ร้านปืนอ่ะต้อง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมางานร้านงานร้านด่วนมาก
สอนร้านกูไปไหนโอเค
คุยก่อนเพื่อน
ค่ะเดี๋ยวผมเติมน้ำมันผมไปไปรอ
รอเลยทันทัน
เออพอขึ้นมาแม่งทำไมไม่ตายเลยวะเมื่อวานแม่งคีเอาคือเอา เฮ้ยอันนี้เดวันเต็มบบเลยนะเพื่อนมีใครมาทันปะ
นะพี่จอดตรงไหนอ่ะ
ร้านไหนร้านไหน
บนแรงเขียวไง
เขียวขาดขาดสามขอ เอ็ม เค ทู ก็ได้เดี๋ยวกวงให้ถ้าเกิด
สี่สิบวิแล้ว
ถึง
สภาทันปะ
สี่สิบสี่วิทันอยู่พี่หมู
ถ้า เอ็ม เค ทู มาผมออกนะ
คันหนึ่งอ่ะ มี อันนี้ เอ็ม เค ทู มีสองกระบอก
มันอยู่ในซอกอยู่แล้ว
คุณมุมเรายิงฟรีมาก
เอ็ม เค ทู ลงวิ่งเนี่ย
มีมีใครมาเติมอีกบ้างล่ะ
กูทันนะกูทันนะ
มันคือดูมีสองกระบอกยังไงใช่
มีปะ
ไปผมว่ามันก็มีไม่เยอะหรอก
เออมี เอ็ม เค เค ด้วยไปจับไปจับพูดดิไปจับพูดดิไปจับพูดดิมี เอ็ม เค เค ด้วย
ใครใครจับพี่หมู
เบลล่างเลย
กูกูเล่นล่างกัน
พี่พี่แบ๊ขอกระสุนมั้งเนี่ย
กูยืน position สวยจัดเพื่อน
ยืนหรือนั่งอ่ะ
แต่แบ๊กมึงทำมึงทำอะไรอีกปะเนี่ยมาเล่นนึหรือว่าไม่เล่น
เล่นร้านเนี่ย มารับนี่เพิ่งอาบิโดมาไอ้ขิงมาดิ
รอร้านหน้าไม่ถึงเล่นร้านนี้อยู่เดี๋ยวให้แบร์ไปรับ
ไอ้เราไม่เสี่ยงอ่ะพี่
มีไอ้ริวยังไง
ไอ้ริวอีกไอ้ริวอีก
กูกูอยู่
พี่แบ๊ขอกระสุนหน่อยพี่ชาย
รับรับในตรงเนี้ยเจอก่อนเหรอ
ไม่ไม่มันมันเล่นกันเองก่อนรอรอ
แบร์ขอกระสุนหน่อยดิแปดสามเก้า
เราเราเล่นก่อนหรือว่าอะไรอ่ะ
ไม่ไม่เราเล่นที่หลังพี่
โอเคสวย
ไอ้โจ้ไปรับแบ็คดิโจ้โจ้ไปรับแบ็คหน่อย
โจโจ้มันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอมันอยู่มันเล่นร้าน
เอาแจ็คแจ็คไปรับแบ็คหน่อยแจ็ค
ครับ
อืม
เลยแบ็คอยู่เลเวลล่าง
ครับ
เลยเราแวะว่ามึงเอาว่าว่ามึงรีคอมอ่ะกูว่าอยู่มึงหายไปไหน
ทางที่มันทำอะไรวะที่มันอ้อมโคตรโลกเหนือ
เนี่ยเนี่ย
จบแล้วจบแล้วนะ
จบยังจบยัง
นี่คือใส่ได้เลยใช่ปะ
อ้อมแล้ว
เออ
ไปเลยไปเลย
ตัวมันมีตัวใกล้นะเว้ยกูกูยิงข้างหลังให้นะ
มึงเดินกันไปเลยได้ปะไอ้หมูเดินเดินตายหมูไป
อยู่ตรงป้อมยามเอ็ม เค ทู อยู่ตรงป้อมยาม
เดินตายหมูไปเลยปะ
กูกำลังมาอยู่กูกำลังกำลังอ้อม
เฮ้ยกูล้ม
ตรงต่อแดกอนนะ
ไอ้หมูเอาตัวใกล้ได้นะ
ป้อมยามกับกับกบสีนะ ซอกซ้ายตัวนึงซอกซ้ายตัวนึง
มึงเปลี่ยนไม่ต้องเยอะนะไอ้ไอ้ขิงอย่าเพิ่งเปลี่ยนขิงอย่าเพิ่งเปลี่ยน เล่นเล่นเล่นปืนมาก่อน
พี่หมูพี่หมูเปลี่ยนพี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่หมูเปลี่ยนคนเดียวได้พี่
เล่นปืนมาก่อนเล่นปืนมาก่อนเล่นปืนมาก่อน
ล้มอีก
มันยิงว่ะ
เล่นปืนมาก่อนนะแป๊บนึงนะ
ผมพอได้อยู่กูขอได้อยู่ กูขอสวยจัดเลยกูขอสวยจัดเลย
กูยังยิงไม่ได้นะ
โจ้ขวามือโจโจ้ขวามือ
พี่ครับพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ล้มอีกล้มอีก
ไอ้ลาโคได้อยู่
โอ้ยไอ้เนี่ยมันมีตัวหลัง
กลางหน
หมุนล้ม
ไอ้ขิงอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ
ขวามือมึงขวามือมึง
พี่พี่ขิงขวาขวาขวา
เร็วเร็วมึงต้องยิงมันกลางถนนได้อะ
ไหนวะ
เดี๋ยวกลางกลางหนุนแป๊บนึงกลางหนุนกูยิงได้กลางหนุนกูยิงได้เฮ้ยมันชุบตรงนี้มันชุบตรงนี้มันชุบตรงนี้
กลางถนนกูยิงไม่ได้ มันมีแค่ตัวเดียวเองมึง
เนี่ยมึงจะดันไปทำไมมึงกลับมาก่อนได้ปะ
เออ อยู่เนี่ย
โอ้
กูอย่างสวยให้กูยิงกลางถนน
ล้มสองแล้วว่ะกูยิงล้มสองแล้ว
ล้มอีก
ไอ้โจโจ้ตาย
หัวน้ำเงินขวายังไม่ตายนะพี่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไม่ไม่ตายพี่
ล้มอีก
ไอ้กูอยู่โดนซ้ำตรงตรงกบสวย
ยิงให้หมดเลย
ไม่ได้ใส่ครับ
มันลุกไปเร็วตรงกู
ล้ม ไม่ได้แล้วแหละกูกูล้มนะกูล้มนะ กูโดนกดยับเลยนะกูถ้ากูยืนอ่ะ
ชุบดิ
เราล้มหมดเลย
กูล้มยาว
ที่แล้วนะ
กูโดนกูโดนกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำต้องแก้ให้กูด้วยเพื่อน
กูโดนกูโดนกดแล้วว่ะไอ้ขิง
ล้มล้มพี่ลาพี่ลาระวังหลัง ล้ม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 
ดี
ล้มล้มล้ม
ล้มล้มล้มกูแก้แล้วกูแก้แล้วกูแก้แล้วพี่หมู
ล้มอีกล้มอีกเปลี่ยนดิตรงเนี้ยเปลี่ยนคนนึง
แก้แก้ต้องแก้ต้องแก้
ตรงนี้เปลี่ยนคนนึง
แก้ได้แล้วนะ
เปลี่ยนคนนึงดิตรงเนี้ย ทำปืนก่อนขิง มองซ้ายไปนะเร็ว
น้ำเงินหัวน้ำเงิน
อยู่กูโดนลุมอยู่ตัวกูตัวกูตัวกูสามตัวสามตัว
ไอ้โจโจกดซ้ายไปโจโจกดซ้ายขิงมึงรีบซ้ำโอ้ยโอ้ยไม่ใช้ตีนขิงขอไว้
ปืนอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้ขิง
หัวแดงตาย
สวย
ตายตาย
พี่ผมล้มนะผมล้มนะมีข้างนอกล้มอยู่คนหนึ่งนะเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไม้นะผมโดนซ้ำนะผมโดน
กลางถนนกลางถนน
ในซอกในซอกตัวกูในซอก
เฮ้ยโจตาย
โจตายปะ
ขิงปิดขิงขิงปีได้ขิง
ตัวกู
ขิงปีได้มันไม่มีปืนขิงทิ้งแทงยาว
ยิงแรกนะ
แทงยาวแทงยาวแทงยาวมันจะก้มเออ
โอ้เอาตัวนี้อยู่นะ
ตื่นนะเว้ย
เออไม่เป็นไร สวยขิง
ปืนปืนตาย
เล่นเล่นเล่นช้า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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ให้มันชุบให้มันชุบให้มันชุบขิงขิงมาปิดตัวชุบ
ในซอกในหลืบ
ชุบฟรีนะขิงขิง
แป๊บแป๊บแป๊บนึงพี่
มึงในซอกยิงได้ป่ะโจ้
ตรงพี่ลาอยู่
มึงยิงได้ป่ะตัวนั้นนะมึงเล่นกันอยู่สองเป้าเลยเอ้ยตัวกูตัวกูโจ้
ขิงตื่นนะข้างหลังตื่นนะ
ไอ้โจ้
ผมโดนท
ก็ไม่ล้มว่ะ
มันตายหนึ่งแล้วเพื่อนมันตายหนึ่งแล้ว
เฮ้ยมันชุบอยู่ไกลๆอ่ะ
แกให้อยู่แก
มันชุบอยู่ไกลๆอ่ะมันยังไม่ชุบยังไม่ชุบยังไม่ชุบ
หลังหลังไอ้ริวริวหลังริว
ไม่มึงอย่าเพิ่งเปลี่ยนกันได้ป่ะกระสุนกูหมดแล้วอ่ะ
ลาบุกูพี่ละบุกู
พี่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 หมูเล่นเดี๋ยวผมกด
กูกูปล่อยให้เกิดนะ
แกให้
กูเล่นนะกูเล่นนะ
พี่พี่ขิงเป็นกูกูเป็น
กูเล่นนะ
กูจะเปลี่ยนมีดเมะปืนนะเว้ย
ตายหมดในซอกตายหมดเลยละสองตัวละสองตัวละสองตัว
ขิงเปลี่ยน
ตาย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 
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเพื่อน
มีดแล้วนี่
ไอ้เบคอยู่ไหนเบคเบคเตรียมงานเบคเตรียมงาน
ไม่พี่ ไม่ผมผมอยู่เมืองบนอ่ะเอ้ยผมอยู่กลางทะเล
แล้วครีมมาครีมอยู่กับเองอ่ะ
อยู่อยู่ผมคิมอยู่กับผมมี
ไม่ต้องยิงแล้วก็ได้นะ
เออปล่อยยืนนะ
อย่าชุบหมดอย่าชุบ
เอ้ยทำไมหมอเขาชุบ เอ็ม เค แล้วอ่ะเพื่อน
เออไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะไปเรียนอ่ะ
แม่งทำกูเสียความมั่นใจ
เอ้า กูไม่เห็นตัวมันไอ้เหี้ยกูเห็นนั่นแหละแต่กูไม่ได้มองจอ
กูชุบอยู่เพื่อนกูชุบอยู่เพื่อน ขิงขิงสวยขิงฮะ
ไอ้เหี้ยลงไปปั๊มยาตายเลย
ตรงหัวใจอ่ะได้ปะ ไม่หัวใจ
อะไรวะ
ได้ปะ
หลอด
เออพี่หนึ่งนาทีงัดทันไหมน่ะ
มันอ่ะงัดเป็นไหมน่ะ
มันเล่นมันงัดอยู่มันงัดอยู่
ไอ้ไอ้ขิงเป็นอยู่
ต้องงัดข้างหน้าให้เสร็จ
แม่งทำกูเสียความมั่นใจจัดเลย
ทันว่าหลอดกำลังลดหลอดหลอดอยู่อะ
ทันทันทัน
หาคนรอใส่หน้าข้างหลัง
ทันทัน
ไม่ใส่ข้างหลังอ่ะเองต้องเป็นคนใส่
ต้องเป็นคนใส่
ไม่คนอื่นใส่ได้คนอื่นใส่ได้
ไอ้มันแค่ครึ่งมันสามสิบวิเองข้างหลังอ่ะทัน
โอเค
ไม่เองไม่ใส่เออเองไปใส่เลย
ได้
ได้นะครับหมอ